nhớ rồi anh chồng thì anh em bát chi là lo tao đó chị bé mẹ chị thì vặt nó bát chi là nó nên chị sai sai cho khủng nó cho bé cho lúa gạo tay biẹt và bé dọn dĩ lúa chè nó một trong nhà lúa chè vặt không khi nó nên sai bé ba khủng đầu tiên nó ba tay lúa nó chung gạo bé dọn dĩ để lúa vặt nó tại kỳ nó cũng là xấu nó là lém bát tao khủng ta hổ hổ bảo đi nó

ในเรื the h, parasite, ่องที่อยูตัวบวชมจแก่ชิมบ้านในตุกแขงบ้านตัวตอนเราวันที่หนึ่งเก่าเป้หนึ่งเก่าเปล่าตัวเนาะอยู่ตัวบวชตัวปฏิบัติธรรมตัวเก่จงจรอยู่ตุกแขงเะอยู่เฉยนิ่งตัวป้าอยู่ตุกแขงเนี่ยใช้ขนาดเป้ป้าแม่ชีไป้ขึ้บอกเนาะไป้สามารถเนี่ยบ่าอวบ้านนอไป้สามารถอวดชาหยาเตรียมพร้อม เดอใจแนะ่สอเดานะ้อไปสามารถบ,าบ,าบ้านเบาเล่นนาอคงนาะอขอน้อมาแค่สักพลอเจาะว่าอ้าวชีไตเดียสอเจ้าลูกกา้าไตเดียยดมืออ้วนนาะว่าเ่ายดมือว่าเออเราว่าหมอรานน่น้ชันห้งชามมอหยีห้องหยีมอนดาท่าเชิงดาสาอเน้าเอ่อไปติบ้านตามเบานอนเะจขนาดไปเจ้าแม่ชีรอไปอไว้ขอตาเจ้ไปอไว้ขอตัว

แต่มีตรงเท่าว่าเข้าหรือนาเท่าตันชเอยน่ะเจชอบไปอย่าเท่าไปเจ้าเช็ดเลยเท่าตาเจ้าคงนองมูเต้าจำนด้ลุจวันดาลเนจิเป้าเจี๋ยนตัวเจ๋ปอบไปตื้อเต้าหู้หู้ลเจี๋ยนสายเตียนเชย่องหยีธรรมดาเนาะตามาไปอวมนเบาเนาะเดี๋ยนะอีเล่งชอวอินั่นอะตัวตัวสอเนาะ ตัวแม่กลัวจงกาน้ะถ้าต่อเออินจาตัวร้ห่อนอเตรียมพร้อมเช่าเปลอยู่มู่วเจามหมอตอนี้น้อเท่าวิจารตอนนีตักบัตรออนไลน์ใท่น้อเจไปสามารถเท่าเบาเนอเดียวน้ออย่าแน่งตื้อเต้ใชเต่ชัวนอนเท่าทันทรอเดียวแต่ชัวหมเต่านอชัวมอเตอร์ไนั่นแหะ Nên anh là bỏ họ nó cái <laughs> nẹp bao rồi ô cho kế o nó chỉ dùng gì nó chỉ dùng gua tiệt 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 tăng tao sẽ lúc mẹ lỡ nhỏ ca luôn kế chỉ có mong lỡ tao chấp rồi họ luôn cái téo này lỡ bị sự chấp bờ rồi họ luôn nén này lỡ thề nhỏ tao ca nó nó lỡ thề tao có mong lỡ ba À, sợ đời thì ca sĩ nó tại nó Messi đã toàn sẽ xong ra Messi Pavana hắn mà anh sĩ ơ, cầm lăng kẹp nữa cầm lăng tay nữa à, đen nó cho mi bà vợ chơi bùa lúc cao tay đĩa bé sau nó lúc nén mù mù nó lỗ mẹ mua lỗ mẹ sang vặt đá, tao có cho trong mình

ห้องครัวจะจงเตะลุงแม่มาบ้านอิเซตจานราเท่หรือน้องเทจิมาเท่าแห้งๆเลรอเทลีเท่าอิเซียเท่าอิเซียตปนอนเนาะเต้กระดาษทิชชู่นอนประโยชน์เท่าตันทรอนเนาะกระดาษทิชชู่อาล้ำยาล้างจานจอยจอยแต่แต่เขาสั่งค่าทานลอยประโยชน์เจ้าหมูอ้วลุงบุญนอนเนาะเท่าอีเจนนะจี ตาทวไวยสังฆทานหลวงแม่จิตตาม่อขอโครงการเทวไยสังฆทานเจไปมูวไวลุ่บุญเนะเจไปจมมยวตทีชชูนเตหามอนอเจโนยเจเททีชชู่เอเถาเนให้พุทธจิตตาเจไปมไฟไฟ้เฟ้นดน่ะอ่าปไปจ่มอัวเตมูยที่ชู่นอนยวเตน้ำยาล้างจานเต้แฟ้เตอูเตนอนเต่มบนอไปจมาายอนโรนะตันอเนเจปมอสังฆทานเจ เป๊ pues mm ิมาอยูวละนอะเป๊ะชิมากอยู่ว่ะเลยเป๊ะมอเทาเหาสังขาทานเราไอ่้ป้าีเนาะเจ้เปตาฉีซึ่ะเจว่าเป๊ะขงนอเรายดเท่าตั้นท้อจะนอเยอจอยม่สีจอดงนะอินดีอินดาเนเจาเท่นดีป่าวบอเชะดเนี่ยดีเนี่ยทิดตรงเนี่ยตุกเข่งน้เจนเต้าบัน อีปลานอชับเราต่อคงบริเนี่ยอยเท่าสืส้นะอเลยเนาะเกชอบไปยูเท่าไปเช่จาจาไปเช่าหลืบไปเท่าตา,าจนนะขคงน้องจะโดนดาหนุนอะไปหาจ้่อตัวมูเล่นดาลูกวอนดาไปหาจ้างตัวหมูมเชมลงควาถควาสะอาดเสียนร่ำลวนจอเตเคอีขอจูู่กวเียมาใต้กีมาเยอะองไปอยูเท่าจอเต้นนหมูน่ะ ta tên nó là bây giờ thao Tân cho đó cho tên lo nó nạ cho tên lo sẽ xé nó nè thao cầu cha cầu gì lúc tên nè thao tân nó cầu cha cầu gì lúc tên lo cho đi nó thao Tân cho Tết trông Tết thơ cháu phú tì cầu trẻ tì cho trông nó mò anh ấy dù thao cho tên nó mò tì là một trong Tết tên đầy đại hữu tí đào tiết sĩ chơi cái áo lót non tao chấm lọ nhỏ xứ đua đi chợ chơi thao tân cho tiết sĩ mua nè chơi ôi chỗ này lên từ lập bỏ lúc mẹ khó lay nó nó mẹ bao giờ tao kể ôi nó có chỗ tao tung thể thì tiếc có chỉ tung thể thì tìa, có chỉ cả thì tiếc chỉ có những chỗ riêng sơ si lúc mẹ riêng là lúc mẹ sáng mai tao xú lo cho bà chứ nên nó thì nó hai chừng to số cốc cậu qua cái rong lo cho dù thua đá cho dù lúng mai cho thứ tỷ mà khử tia tia cho lấy tôn thao lúng mai nhỏ nó này khử tia tia nó ở lấy quá hao lửa hàng chập lấy nó thứ si ở quá tao tay lúa quả rong đi nó tao tết thum nọ lo bảo đi nó chè rồi chủ thế lo tia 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 tỷ xia vải chi viết đi mà thế đi quá tao để thứ tỷ tao đi nó chè rồi chủ xí thả lằng tàu sắp lại nó nó nò lủng mẹ giờ mùa trong đã lúc vàng đã rồi nó ai lủng mè làm muối lo trò mình chỉ đi nha, chơi, uh, bát, chơi chơi hình thịt nó trong nét sai ở nét trái nó long khoa hẹn thực nè nữa thế bây nó ta bây giờ mùa thêm đã lúc vàng đã kia bây giờ ăn tàu chán tàu dạ hao lử tàu lóc chín nóng mà chơi bây giờ tàu chán tàu hao lử đi nó chơi bây giờ ô, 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 ต้นตัวน้องวันที่หนึ่งเก่เป้องเช้จังวะอกไก่ไงวันหนึ่งเก่าเปล่าแน่ตัวเจนใช้ไปหย่างบ้ากอดเสียแน่ตัวเจไปต้อนทับแน่ไปถึงตาหลอจัดเชือกปือรอใช้เขียนนเทียอ้วกพีดวนเทียหอเขยนนเทียเจนใช้อย่าวันที่หนึ่งเก่าเปล่าหนเกจีเมาใช้เทียอีก่อลงตัวมินจีเจไปลงตัวมจีเจไปเอาอยู่เราเชื้อหลอปปานแน่ เจ็ไปมเนี่ยพากพาพาตาดอจ้องพี่เอ็เนี่ยหมูว่ามุจเจตาเจไปหอบพีเขาจ้องเขาโตเขาเต้นพีเขาขงเขาครอบครัวเขาไปจห้อี้อชิลูกเขาติดยานอนรก้าโลเลยเปววานนอนเทียนอนนเจแต่เขาหรุดเนีจยยิ่ง้อะเสียเนอะยิ่งเ้อะที่เสียเลยที ยังย่ออยู่ทุ่มเทอยู่โมเก่งแค่เสียอยู่เสียสลาร์รอชับเปล่าอยู่เที่ยว่าเตานะจียอ่ยอเถอะเออเรื่องว่าสีเองย่อย่อมดีเองตัวสาอาวใจาระอวยจีสา,า,ว,าวเราเจริยังยอ่ออีลู่ลู่เฮาหรือลอชับเปล่าลีขอนอนในจะยอ่ออีเฝ่งแต่ขอเปเตรียมตัวต้นห้นาแน่ซื้อห้าจะชัวเก,ก๋คือไปอย่างโมคืนนับเราจีน้องดาเอ วัวกับเท่าขอเชิญดาต่อใจแนนเทอเนอร์เจ้กรอไลไลมีชิินอตร้าแน่อ่าโดยเตะเี๋ยวหาหายจเนอรเดียเป็นอย่างอุลิโอลินอนตัชิมาียกูตัดต่อยู่ลอเขียรานอ้เดียวะเกี่เคจองเนาะอยู่ว่าจู่เจ้าเชื่อเตียอยู่ว่าจู่ตั้งใจเตียอยู่เที่ยววาเที่ยวันดอเนอรจอยมอม่หรอเอกูต้ของตัวดีแน่ nhớ nhớ xe quá đủ đi để lúc của cô nhớ xe chắp lâu nữa chơi đi cái tôm buồn mà chơi đi cá mà ê cô không kia đi à nó chạy qua đi cô hay đó ê cái thứ tài à à cô bảo cô làm đẹp cái đó sử đó thì đào chân là có liệu nông nổi cô nè quá sao cái tôi đào chân là nó nói cụ nó thể à?

tụp quả trồng trọt rau xé bán ở tụt kinh chiết à bé thứ uang bảo linh no tót trái lo thế thứ tôi sợ trồng trọt rau xé tăng trái chiết nó dễ gula cho cho rồi này trái uat hamát rồi này khuya trâu này thấy à ôi long mẹ lơ khuya tia tia rồi uat hành tia tia le tao khói rong lo tót trái bé thế một trâu là bé ở chỗ tao rau cho bé ở chỗ tao uat khói rong tia lo เราเชาเป้แล้วป้าเป้อีเซียเราไปต่ป้าเป้ตัวเข่งอีเซียลงแม่เลยบ้าสุดจากสอยาตอบใจเฉยเลยไอ้ยูยุยุเสียยู่มั่วมอเราอยู่กะจชาวนาี้ใหยอยู่กะทีมูยู่ที่ป้าแต่ยู่ตัวเข่งนาะเไอ้เนทลีมั่วขอเคียเราเนรูเซียก่อนเค่เชียทีเนทลี Mua cầm lặng cháy, nè, sẽ đi <laughs> lát thâu cho Ừ Ừ, có sắc cho tên mình Nó thái nè, uống đồ nè, tụi chị tạo đồ nè Ê Cô lo cho chó đi nè, đồ nè, cho đồ cháy Tụi chị tạo đồ nè, tụi chị tạo đồ nè Ê Nhưng chị nó kìa, bây giờ mua lần đã Rồi bán đã là Ê, nhớ bây giờ mua sáng đá đi kìa, nè Mà lý hay kìa đồ nè, nè, mà lý chó đồ đồ nè Cháy à, nè Ê, nhớ